เก็บไว้ได้หลายวันนะคะ อย่างนี้35 3 ชุด 100จ้ะ กันนี้50 2 ชุด 100 เนี้ยส่งเครื่องจ้าอร่อยนะลองแวะมาดูก่อนพี่
สวัสดีครับพี่เราเข้ามาชิมกันก่อนได้นะครับ ก่อนได้ ผลไม้หน้าร้านได้เลยนะครับ ก่อนนะครับ เราเข้ามาชิมกันได้นะครับสวัสดีครับพี่เราเข้ามาชิมกันก่อนได้นะครับ
เก็บไว้ได้หลายวันนะคะ อย่างนี้ 35 3 ชุด 100จ้ะ กันนี้ 50 2 ชุด 100 เนี้ยส่งเครื่องจ้าอร่อยนะลองแวะมาดูก่อนพี่รูปทรงสง่าหน้าตาดีมีใครมาเกิดเป็นสาวบางโพ
ก่อนได้ผลไม้หน้าร้านได้เลยนะครับ ก่อนนะครับ เราเข้ามาชิมกันได้นะครับ
คนสุดท้ายออกคือเอ๋ย
เลยมาลงนะสาวบางโพสาวบางโพนั้นก็จะเจอ สาวบางโพนั้นก็จะเจอ สาวบางโพนั้นก็จะเจอ
ไม่รีบไม่รีบ พี่ไม่รีบแล้ว เดี๋ยวบ้านเปล่าไว้ให้ ผลไม้รวม
เอาเนื้อสองไม้ค่ะ
มาตอนที่เรากำลังรอค่ะ
จะพามาลองชิมเนื้อย่างสูตรโบราณที่ตลาด Night market อยุธยาวัดราชบูรณะนะคะ นี่ หอมมากเลยย่างมันร้อนๆไม้หนึ่ง15 บาท นุ่มอ่ะ หวานนำ หวานนำแต่ไม่ได้หวานจัดนะ แล้วมีรสชาติของเนื้อ เค็มๆหอมๆมีกลิ่นของกระเทียมพริกไทยรากผักชี เขามีน้ำจิ้มราดด้วยนะแต่เราไม่ได้ใส่ เฮ้ยนุ่มอ่ะ อร่อย นุ่มนุ่มนุ่ม ดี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  ส่วนอันนี้ จะเป็นไก่ย่าง10 บาท เพียบเลย ไม้ไปเริ่มเลย อันนี้ จะเป็นหมูปิ้ง ติดมันนะคะอันนี้ให้ตากล้องกิน มาเที่ยวกันที่ตลาด Night market อยุธยานะคะวัดราชบูรณะเปิดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ตั้งแต่ 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะคะ คืบเดียว
แผ่นละ20ก็เพียงถุงละ35ค่ะพี่เอาแบบไหนบ้าง ค่ะเก็บว่างหนึ่งถุงมาลูก แบงค์500 3 ถุงร้อยนะพี่